สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูว่านสี่ทิศนะคะ และเราจะมาพูดคุยถึงประเด็นที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าว่านสี่ทิศเนี่ยสามารถที่จะมีดอกได้กี่ครั้งต่อหนึ่งปี โดยธรรมชาติแล้วว่านสี่ทิศสามารถที่จะมีดอกได้แค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือในช่วงต้นฤดูร้อนหรือว่าฤดูใบไม้ผลิในต่างประเทศ ประมาณเดือนกุมภามีนานะคะ เขาก็จะเริ่มมีช่อดอกแทงขึ้นมาจากดิน หลังจากที่เขาพักหัวในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็เป็นธรรมชาติที่เขาจะมีดอกเฉพาะช่วงนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้สามารถที่จะบ่มตาดอกว่านสี่ทิศได้ ทำให้เราสามารถที่จะปลูกว่านสี่ทิศเพื่อดูดอกได้ตลอดทั้งปี โดยวิธีการบ่มตาดอกในตู้เย็นนะคะ หรือว่าบางคนใช้วิธีการงดน้ำเพื่อที่จะเป็นการหลอกเขาว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เขาจะพักหัวแล้วก็สร้างตาดอก เมื่อเราเอาออกมาปลูกปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีดอกให้เราดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนเดือนอะไร พอเราเอาออกมาปลูกปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีดอกทันทีนะคะ
เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูวิธีการบ่มตาดอกว่านสี่ทิศ มุมเกษตรได้ทำคลิปเอาไว้ แล้วก็ได้แปะเอาไว้ข้างบนนี้ สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ
หัวว่านสี่ทิศที่เราจะเอาไปบ่มเนี่ยจะต้องเป็นหัวที่สมบูรณ์สะสมอาหารมากพอนะคะ ถ้าเป็นหัวที่ไม่สมบูรณ์เวลาที่เราเอาไปบ่มเนี่ยเขาอาจจะไม่มีดอกนะคะ หรือว่าในกรณีที่เขามีดอกนะคะ หลังจากที่เขามีดอกเนี่ยเขาก็จะโทรมมาก มีโอกาสที่เขาจะเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาไปบ่มเนี่ยเราควรที่จะเลี้ยงเขาหลังจากที่เขามีดอกผ่านไปอย่างน้อย หกถึงแปด เดือนนะคะ เราถึงจะสามารถขุดเขาขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปบ่มตาดอกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตรงจุดนี้แหละ
ก็จะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าว่านสี่ทิศเนี่ยสามารถที่จะมีดอกได้ปีละหลายๆครั้งนะคะ ด้วยความที่เราไปเห็นจากร้านหรือว่าเพื่อนๆที่เขาปลูกแล้วมีดอกตลอดทั้งปีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นแค่ความเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆเข้าใจผิดก็คือว่านสี่ทิศเนี่ยสามารถที่จะมีช่อดอกได้มากกว่าหนึ่งช่อต่อหนึ่งหัวนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจผิดว่าว่านสี่ทิศสามารถที่จะมีดอกได้หลายครั้งในหนึ่งปีนะคะ จริงๆแล้วการที่หัวว่านสี่ทิศมีช่อดอกได้มากกว่าหนึ่งช่อเนี่ยเขาจะมีไล่เลี่ยกันนะคะ ช่อดอกเขาจะมาไล่เลี่ยกันก็คือบางช่อดอกเนี่ยเขาจะมาพร้อมกันบานพร้อมกันนะคะ แต่ว่าบางต้นเนี่ยบางหัวเขาก็จะมีช่อดอกขึ้นมากำลังบาน แล้วก็อีกช่อหนึ่งก็แทงตามมา หรือว่าบางช่อนะคะ บางหัวเขาก็ จะมีช่อดอกแล้วก็อีกช่อนึงเขาแห้งไป แล้วก็อีกช่อนึงถึงจะแทงขึ้นมาก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ว่านสี่ทิศถ้าเขายิ่งมีหัวขนาดที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยช่อดอกเขาก็จะเยอะขึ้นนะคะ บางหัวถ้าเขาใหญ่มากๆเขาสามารถที่จะมีช่อดอกได้ สามถึงสี่ ช่อเลย แต่ว่าช่อดอกที่ตามมาเนี่ยจะสมบูรณ์เท่าช่อแรกไหม เราก็ต้องดูว่าหัวว่านสี่ทิศของเราเนี่ยสมบูรณ์แค่ไหนนะคะ บางทีช่อดอกช่อแรกเขาอาจจะสมบูรณ์ก็จริง แต่ช่อที่สองอาจจะไม่สมบูรณ์ก็เป็นไปได้นะคะว่านสี่ทิศบางหัว ถ้าเกิดว่าเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยบางทีช่อดอกช่อที่สองเขาก็จะมีแค่สามดอกสองดอก หรือว่าบางทีก็จะมีแค่ดอกเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะมีบางช่อดอกที่เขาฝ่อไปเลยนะคะ ก็คือเขาแทงช่อดอกขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่สมบูรณ์เขาก็จะฝ่อไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงประเด็นของปัจจัยที่จะทำให้ว่านสี่ทิศของเราเนี่ยมีช่อดอกได้มากกว่าหนึ่งช่อในอีกคลิปหนึ่งนะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์ข้างบนเข้าไปดูได้เช่นกันนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาพูดคุยถึงประเด็นนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทดลองบ่มตาดอกก็สามารถที่จะขุดขึ้นมาบ่มได้นะคะ แล้วก็เราก็ทยอยปลูกนะคะ เราก็จะได้เห็นดอกของว่านสี่ทิศตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับว่านสี่ทิศหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มุมเกษตรพูดผิดพลาดไป ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูล หรือว่าคอมเมนต์แก้ไขให้มุมเกษตรได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ